แต่พอเลี้ยวไปเกี่ยวเลี้ยวไป เก็บไปทัน
จริงๆตอนนั้นน่ะไม่เคยรู้จักคำว่า 402 ไม่รู้เลยว่า 402 เมตรเขาวิ่งกันยังไงเขาต้องวิ่งกี่เกียร์เวลาเขาเป็นยังไงเราวิ่งอยู่ที่สนาม 700 ปีที่เชียงใหม่วิ่ง 200 เมตร ครับพอไปถึงที่สนามรันแรกวิ่งเนี่ยวิ่งรันแรกวิ่งได้ 10 วิกว่าๆก็มีทีมแข่งจากเชียงใหม่นะครับเขาอีกทีมบอกเก็บรถเลยเก็บรถเลยเราก็ยังแบบเฮ้ยสรุปว่าเก็บนี่ดีหรือไม่ดีเวลาดีหรือไม่ดียังไม่รู้เลยตอนนั้นคือเรียกว่ามือใหม่ในวงการมากเลยพอแข่งจบตอนนั้นก็ได้เป็นอันดับ 10 ในปี 2005 นะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผม รันนะครับเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่ ECU Shop R&D ที่เชียงใหม่ครับผม
จุดเริ่มต้น
เป็นบริษัทรับซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ซ่อมกล่อง ECU รถยนต์ จันยศเขาชอบแต่งรถอยู่ละ ก็เลยทำ EVO ขึ้นมาคันหนึ่งครับแล้วก็เอาไปแข่งครับตอนนั้นก็มีอุปกรณ์ในรถมีไม่กี่อย่างเองครับ
ไม่ได้ modify ของทรงของซิ่งทุ่มท่วมอะไรเปล่า
ยังตอนนั้นยังครับตอนนั้นก็ยังใช้ของเดิมของสต็อกอยู่ในคันนั้นอ่ะตอนนั้นมีไดไอซ์กล่องล็อกรอบ6ตัวที่ทำเองแล้วก็รู้สึกจะแค่นั้นตอนนั้นจะมีอยู่แค่นั้นลงสนามครั้งแรกว่างั้นเถอะ400 เมตรครั้งแรกก็ติด top 10 เลยก็แบบ ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ
จากตอนนั้นเป็นที่รู้จักเลยไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครับให้รู้จักว่าเฮ้ยเราก็ยังมี ECU Shop แล้วนะมีตัวตนขึ้นมาครับก็ถือว่าเป็นที่รู้จักในวงการได้ดีมากเลย
ที่มาของคำว่ารถวิทยาศาสตร์
ทีมงานสักคนนี่แหละครับทีมงานของทาง XO เนี่ยแหละสักคนเห็นว่าเขาเรียกมาว่ารถวิทยาศาสตร์เพราะว่าเรามีเรื่องของไดไอซ์ตอนนั้นนะครับเราใช้ไดไอซ์มาช่วยลดอุณหภูมิ ID นะครับจากหลังจากเทอร์โบมาก็พอเขาเห็นเป็นของแปลกเขาก็เลยแซวเราว่าเป็นรถวิทยาศาสตร์ครับเราก็เลยกลายเป็นรถวิทยาศาสตร์มาตลอดเลย
ก็เลยมีฉายารถวิทยาศาสตร์ติดรถแทบทุกคันของ ECU นะตอนนี้
ใช่ครับณตอนนั้นต้องบอกว่าเราก็ยังประสบการณ์น้อยเนาะแต่เราก็มองว่าเฮ้ย มันเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆนั่นแหละว่าถ้าอากาศเย็นใช่ไหมอากาศเย็นความหนาแน่นก็จะเยอะขึ้นเครื่องยนต์ก็สามารถดูดอากาศได้เยอะขึ้น เราก็มองว่าเราจะทำยังไงให้อากาศที่เข้ามามันเย็นที่สุดง่ายที่สุดนะครับเราก็เลยมองเรื่องของการใช้ไดไอซ์มาลดอุณหภูมิ ID นะครับก็ ถามว่าแรงม้าได้เยอะไหม ตอนนั้นก็ไม่ได้ขึ้น dyno ครับก็จูนกันหลังถนนอย่างเดียวเราก็ไม่รู้เลยว่าแรงม้าเป็นอะไรเท่าไหร่เพราะ dyno ก็ยังไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเหมือนสมัยนี้นะครับตอนนั้นเรากลับมาแล้วตอนนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องครับเราเป็นช่วงที่รถดีเซลเริ่มมาพอดีนะครับเรื่องดีเซลเราก็เริ่มทำกล่องพวกดีเซลอะไรขึ้นมาเราก็เลยจับ EVO คันนั้นอะวางเครื่องนิสสันนาวาร่า 2005 ก็ทำเป็น EVO ดีเซลวิ่งอยู่วิ่งก็ไม่ได้มีเวลาเป็นสถิติอะไรก็แต่ก็วิ่งได้ในระดับที่น่าพอใจในระดับหนึ่งหลังๆก็ไม่ได้ไปแข่ง ครับก็จอดอยู่เฉยๆเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ไป Souped Up มา 2-3 ปีต่อเนื่องกันละเราเอา EVO เรากลับมาวิ่งรอบไหมเพราะไหนๆคันนี้มันก็เป็นต้นกำเนิดของเรานะครับเราก็เลยขึ้นสภาพเปลี่ยนจากเครื่องดีเซลเอาเครื่องเบนซินใส่เป็น 4G63 แล้วก็ปรับปรุงแรงม้าปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง Octane S4 นะครับตอนนี้ใช้ S4 อยู่กล่อง Monster Spark นะครับเป็นกล่องสำหรับเพิ่มไฟในการจุดระเบิดนะครับแล้วก็มีเรื่องของกล่อง control หลาย ๆ อย่างที่เราใส่เข้าไปที่เป็นกล่องที่เป็นเทคโนโลยีของเราเองโอเคมันก็หลายปีเนาะจากปี 2005 มาจนถึงตอน 2015 ก็เป็น 10 ปี เราก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ๆ เข้ามาสินค้าใหม่ ๆ เข้ามาแล้วก็ใส่เข้าไปในรถนะครับตอนไปวิ่งที่ปี 2015 ก็ทำเวลาได้ตามที่คิดไว้นะครับวิ่งอยู่ 9.033 นะครับแรงม้าตอนนั้นมีอยู่ 860 แรงม้า
11 263
On track A, car number 119. He did not finish on his first run. On track B, car number 179. His first run was 11.263 seconds.
คุณผู้ชมทางบ้านส่งรูปมาใน Facebook ผม
ครับ
พี่ครับผมกินข้าวพร้อมพวกพี่เลย นั่งดูเปิดโน้ตบุ๊กซัดไส้กรอกจะโมกพี่ไม้ข้าวกล่องเซเว่น
เหมือนเราเลยอ่ะ
ยาวเลยเหมือนกันเลยครับ แล้วอยู่แบบนี้ฮะ
ครับ
อยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็ใช้ชีวิตก็แบบนี้ครับบรรยายให้ท่านมีความสุขครับขอบคุณด้วย
ต้องได้ครับมูมูช็อปมาต้องได้ครับแต่คนขับส่ายหัวแล้วครับ คนขับส่ายหัวแล้ว ดู ECU Shop Thailand ดีกว่า เอามูมูอยู่ดีจอดเฉยเลยครับ อยู่ดีช้าเลยครับ แล้วมาแล้ว ECU 9.033เหรอครับน่ะ โอ้โห
ECU Shop นี่ 9.033 นะครับ
ยุ่งกันใหญ่แล้วครับ
วสุปริยพานิชนะครับ
backup ได้ด้วยครับใช้เวลา 9.033 นะครับ ECU
โอ้สวยงามชามข้าวเลยครับตรงนี้
ก็ยังหาทางอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าโอ้โหเวลาห่างกันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับกับโรตารี่ก็จริงๆเราก็เป้าหมายในใจลึกๆก็อยากกัดกับโรตารี่เหมือนกัน <laughs> แต่มันก็ยังมองหาทางอยู่เหมือนกันครับว่าจะทำยังไงให้ไปได้อีกเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าค่อนข้างจะสุดจากตอนนี้ body ตรงนี้แล้วอาจจะต้องมีเรื่องของน้ำหนักหรืออะไรก็หาข้อมูลกันอยู่ว่าถ้ามีแนวโน้มว่าจะไปได้เนี่ยถ้าเราอะไรที่มันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะกลับไปอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้คือคันนี้ก็จะเอากลับมาคืนสภาพเป็นรถบ้านวิ่งหล่อๆแล้วครับ
คุณจะได้เห็นคันนี้ใน Souped Up มีโอกาสอีกไหม
มีโอกาสไหมมีนะครับเพราะว่าเราก็ยังอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเทคโนโลยีโน้ตฮาวเราก็ยังมีอยู่นะครับถ้าวันหนึ่งถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆที่มันอาจจะทำให้มาสู้ได้อีกรอบเราก็อาจจะกลับมา หลักๆเลยนะครับถ้าเป็นอู่อย่างแรกก็คือแน่นอนทุกคนก็ต้องขวนขวายหาความรู้เนาะหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ ข้อสำคัญที่สุดเลยนอกจากศึกษาความรู้แล้วให้สงสัยด้วย นะครับว่าความรู้ที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าแล้วก็ เวลาเจอปัญหาอะไรพยายามมองย้อนกลับมาที่ตัวเราก่อนนะครับถ้าเรามองย้อนมาที่ตัวเราเราอาจบางทีอาจจะเป็นที่เราก็ได้ในเมื่อเฮ้ยรถรุ่นเดียวกันคนอื่นเขายังทำได้เขาวิ่งได้ทำไมเราทำวิ่งไม่ได้เราลองมาดูตรงนี้นะครับมันจะเป็นการ ฝึก skill ในการแก้ปัญหาของเราแล้วก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดในการทำงานของเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆการไปแข่งจริงๆมันก็เป็นการสร้างชื่อนะครับถ้าพร้อมไม่กระทบกับเศรษฐกิจของตัวเองก็สนับสนุนให้ไปแข่งในสนามมีงานแข่งเรื่อยๆนะครับที่ไม่อยากให้มีที่สุดก็คือการวิ่งหลังถนนนะครับไปซัดกันหลังถนนไปถ่ายโค้งถ่ายคลิปหลังถนนตรงนี้นี่ ไม่สมควรที่สุดนะครับนอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้บุคคลภายนอกมองวงการมอเตอร์สปอร์ตเราไปในทางไม่ดีนะครับอยากให้เชิญชวนมาสนามดีกว่าครับติดตามผลงาน ECU Shop ได้นะครับที่ Facebook นะครับ ECU Shop Official นะครับเว็บไซต์ที่ ecu-shop.com นะครับผม